สวัสดีค่ะ พบกับ Bee Easy นะคะ คลิปนี้เราจะมาถักตุ๊กตาหมีตัวเล็กๆ น่ารักน่ารักกันค่ะ เป็นแพทเทิร์นแบบง่ายๆ สำหรับคนที่ยังถักไม่เป็นแล้วอยากลองถัก ก็ลองทำตามกันได้นะคะ เรามาเริ่มกันเลยค่ะ สำหรับตุ๊กตาหมี ชุดนี้นะคะ เราจะถักแต่ละชิ้นส่วนแล้วนำมาประกอบกันนะคะ ก็จะมีส่วนของ หัว หู จมูก ลำตัว แขนขานะคะ แล้วก็ถักในเครื่องประดับก็คือหมวก แล้วก็ผ้าพันคอด้วยกันนะคะ เดี๋ยวเราลองมาดูแพทเทิร์นกันนะคะ อันนี้ก็คือแพทเทิร์นของตุ๊กตาหมี ก่อนอื่นเรามาทำความรู้จักกับ สัญลักษณ์ นะคะ ก่อนนะคะ สัญลักษณ์ก็จะมีตัว X ตัว V แล้วก็ตัว A นะคะ ตัว X ก็หมายถึงการที่ถักแทงลงในช่องนั้นแค่เพียง1ครั้งนะคะ ตัว V หมายถึงการถักลงในช่องนั้น2ครั้งนะคะ ส่วนตัว A ก็คือการ รวบการข้าม1หลักนะคะ ข้ามไปถักหลักถัดไปนะคะ อันนี้ก็คือสัญลักษณ์ อันนี้จะเป็นแบบง่ายๆนะคะ เดี๋ยวเราลองมาเรียนรู้กันค่ะ ตอนนี้เราเริ่มจากตัวนะคะ ตัวแถวที่1เนี่ยเราจะขึ้นต้นด้วย 6x คนที่ถักยังไม่เป็นนะคะ ก็ลองทำตามดูนะคะ เราจะใช้ไหมพรมพันนิ้วก้อยนะคะ แล้วก็ไปพันนิ้วชี้นะคะ ส่วนนิ้วก้อยกับ นิ้วนางเราจะ ล็อกไหมพรมไว้นะคะ ส่วนนิ้วชี้นี่เราก็เอามาแบบนี้นะคะ เราจะจับไว้แบบนี้นะคะ โอเค แล้วเราก็ทำเป็นห่วงนะคะ เพื่อที่จะเริ่มในการเราก็หมุนมาอย่างนี้นะคะ ทำเป็นห่วง เหลือหางไว้ยาวนิดนึงนะคะ เผื่อดึง วันนี้เราจะใช้เข็มโครเชต์เบอร์ 5 นะคะ โอเค แล้วก็ถักมาอย่างนี้นะคะ แล้วเราก็ถักโซ่1ครั้ง นะคะ เมื่อทำโซ่1ครั้งแล้ว เราก็ ถักลงไปในช่องนี้นะคะ 6 ครั้งด้วยกันนะคะ เป็น x อันนี้คือ 1x นะคะ เราก็ ควัก แทงลงไป ควักขึ้นมา อันนี้ถือเป็น 2x นะคะ แทงลงไป ควักขึ้นมา 3 แทงลงไป ควักขึ้นมา 4 ครั้งแล้วนะคะ แทงลงไป ควักขึ้นมา 5 ครั้ง แทงลงไป ควักขึ้นมา 6 ครั้งนะคะ อันนี้เราได้ทั้งหมด 6 ครั้งแล้วนะคะ เราก็ ดึงเชือกตรงนี้นะคะ ดึงเพื่อให้มัน เป็นวงกลมนะคะย่นเข้ามาหากัน แล้วเราก็ ถักปิดจบแถวนะคะ ด้วยตัวนี้นะคะ ตัวเล็กๆตัวนี้ที่อยู่ปลายแถวเลยนะคะ ที่เราขึ้นโซ่เมื่อกี้นะคะ เราก็แทงลงไป นะคะ แล้วก็พันแล้วก็ดึงขึ้นมาเลย นะคะ อันนี้เราก็ได้แถวที่1แล้วนะคะ ต่อไปแถวที่2 แถวที่2ก็คือ 6V 6V หมายความว่า ตอนนี้แถวที่1เรามี 6x นะคะ 6 ตัวด้วยกัน 6 ช่องด้วยกัน แถวที่2เราขึ้นโซ่ก่อนนะคะ 1 ครั้ง แล้วเราก็ถักลงไปในช่องที่1 2 ครั้ง นะคะ ช่องที่1 2 ครั้ง ช่องที่2 2 ครั้ง แบบนี้นะคะ ช่องที่3 2 ครั้ง V หมายถึงแทงลงไปในช่องช่องนั้นนะคะ ถักลงไปในช่องช่องนั้น ช่องละ2ครั้งนะคะ ช่องที่4 2 ครั้ง ช่องที่5 2 ครั้ง ช่องที่6 2 ครั้งนะคะ ตอนนี้เราก็จบแถวที่2แล้วนะคะ เราก็จะมา จบแถวในการเห็นไหมคะ ห่วงแรกตรงนี้ที่เราขึ้นโซ่เมื่อกี้นะคะ เราจะใช้ไว้เป็นตัวจบก็คือเราก็แทงลงไปแล้วก็ควักขึ้นมาเลย นี่ก็ถือว่าจบช่องที่2 ไอแถวที่2แล้วนะคะ แถวที่1 แถวที่2นะคะ ได้2แถวแล้ว ต่อไปแถวที่3 แถวที่3คือ x V 6 ครั้งด้วยกัน นะคะ สังเกตดูว่าแถวที่1คือ6 แถวที่2คือ2 แถวที่1จะมี6 แถวที่2จะมี12ช่อง แถวที่3จะมี18 x ทั้งหมดนะคะ 18 ช่องด้วยกัน โอเค แถวที่3แล้วก็คือขึ้นโซ่1ครั้งนะคะ แล้วเราก็ ครั้งช่องแรกก็คือ x ก็คือแทงลงไป1ครั้ง ช่องที่2คือ v คือแทงลงไป2ครั้งนะคะ ในช่องเดียวกัน ช่องที่ 3 ที่ 4 เราก็ต่อด้วย x 1 ครั้ง ช่องที่ 3 แทงลงไป 1 ครั้ง ช่องที่ 4 แทงลงไป 2 ครั้ง นะคะ นี่ก็คือเราได้ x v แล้วนะคะ ช่องที่ 5 ที่ 6 ช่องที่ 5 ก็เป็น x x ก็คือแทงลงไป 1 ครั้ง ช่องที่ 6 ก็คือแทงลงไป 2 ครั้ง คือ v นะคะ ช่องที่ 7 แทงลงไป 1 ครั้ง x ช่องที่ 8 v แทง 2 ครั้งนะคะ ช่องที่ 9 x 1 ครั้ง ช่องที่ 10 v 2 ครั้งนะคะ ช่องที่ 11 x 1 ครั้ง ช่องที่ 12 v 2 ครั้ง นี่นะคะ แล้วเราก็จบแถวด้วยการ รวบแบบนี้นะคะ นี่เราได้ 3 แถวแล้วนะคะ 1 2 3 แถวที่ 4 ที่ 5 ที่ 6 แถวที่ 4 ที่ 5 ที่ 6 จะเป็น 18x หมายถึงเราก็ถักแถวที่ 4 คือ x อย่างเดียวไม่ต้องมีเพิ่มไม่มีนะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็คือมี 18 ช่องแล้ว เราก็ถักไปเลยทั้งหมด ทั้งแถวนะคะ เป็น ถัก x อย่างเดียว ก็คือช่องละ 1 เราจะได้ทั้งหมด 18 ช่องนะคะ 18 แถวที่ 4 เราก็ทำถักไปเรื่อยๆนะคะ จนครบแถวก็เป็น 18 แถวที่ 5 เราก็ถักไปเรื่อยๆ จนครบแถวก็เป็น 18x ขึ้นแถวที่ 6 เราก็ถัก จนครบแถวอีกนะคะ ก่อนขึ้นแถวที่ 4 ที่ 5 ที่ 6 อย่าลืมโซ่นะคะ 1 ครั้ง อันนี้เราได้ทำไว้แล้วนะคะ ที่เสร็จแล้ว แถวที่ 4 ที่ 5 ที่ 6 เดี๋ยว นี่นะคะ อันนี้ก็คือถักไว้แล้ว นี่คือแถวที่ 1 ที่ 2 ที่ 3 ที่ 4 ที่ 5 ที่ 6 นะคะ นี่คือ 6 แถว เราทำแล้ว 6 แถวด้วยกันนะคะ 1 2 3 4 5 6 แถวที่ 6 แล้ว เมื่อจบแถวที่ 6 แล้วนะคะ แถวที่ 7 ก็คือ 13xA 4 ครั้งนะคะ 13xA คืออะไร โทษค่ะ 3xA คืออะไร ก็คือ ขึ้นโซ่ก่อนนะคะ อย่าลืมขึ้นโซ่แถวที่ 7 ก็คือ 3 ถัก x ไป 3 ช่องก่อน 3 ครั้งนะคะ 1 2 3 นี่นะคะ เมื่อเราถักไป 3 ช่องแล้วนะคะ 1 2 3 A คือ เว้น 1 ช่อง แล้วก็แทงลงไปช่องถัดไปนะคะ ข้ามไป 1 ช่อง แทงลงไปช่องถัดไป นะคะ แล้วก็ดึงขึ้นมา คือการลด รวบนะคะ นี่ก็ได้ 1x แล้วนะคะ แล้วก็แทง 2x 3x นะคะ 3x เราก็ข้าม1หลักแทงหลักถัดไปก็คือ a นี่คือ 3xa นะคะ เมื่อเราทำไปแล้ว1หลักก็คือ 1x แล้ว หลักที่2ก็คือ 2x หลักที่3ก็คือ 3x นะคะ ช่องที่4เว้นนะคะ หลักที่จะถัดไปเว้น1ช่องเป็นตัว a นะคะ เว้น1ช่องข้ามไป1ช่อง นะคะ นี่ก็ได้ที่1 1x แล้วนะคะ 2x 3x แล้วก็ข้าม1ช่อง นะคะ 4 1 2 แล้วก็ จบแถวนะคะ จบแถว เมื่อจบแถวแล้วนะคะ อันนี้คือ 3xa อย่าลืมนะคะ 3xa ก็คือถัก x 1 2 3 แล้วข้าม1ช่อง ข้ามคือเหมือนกับเป็นตัว a นะคะ ข้ามไป1ช่องไปแทง หลักถัดไปนะคะ ส่วนแถวที่8คือ 14x 14x ก็คือเราสามารถถักไปได้เลยนะคะ 14x ล้อมรอบไปเลย 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 12นะคะ 13 14นะคะ แล้วเราก็จบแถวนะคะ เสร็จเราก็ขึ้นโซ่ไว้1ครั้งนะคะ แถวที่9คือ 2xa 2xa ก็คือถัก2ครั้ง ช่องละ1ครั้ง 2ช่องก่อนนะคะ คือ 2x 1ช่อง 1x แล้วนะคะ 2ช่อง 2x ข้ามหลักที่3ไปหลักที่4 หลักที่3เราไม่ถักนะคะ ถือว่าเป็น a หลักที่4ก็ถือว่าเป็น 1x 2x ได้ 2x แล้วนะคะ ข้ามหลักถัดไปเนี่ยนะคะ แล้วก็ไปลงหลักถัดไปเลยเป็น A นะคะ ได้แล้ว 1x 2x นะคะ แล้วเราก็ข้าม 1 ช่องนะคะ 1x 2x นะคะ เสร็จแล้วก็ข้าม 1 ช่อง ไปช่องถัดไป 1x 2x นะคะ เมื่อจบแถวก็ปิดนะคะ เสร็จแถวที่ 10 แถวที่ 9 แถวที่ 10 แถวที่ 10 คือ 10x นะคะ 10x เพราะฉะนั้นเราก็ถักไปเลยนะคะ 10 ช่อง ถักแถวที่ 10 ก็ช่องละ1 1 หลักนะคะ ช่องละ 1x 2 3 4 5 6 7 7 แล้วนะคะ 8 9 10 โอเค แล้วก็ดึง พอเราจบนะคะ พอเราปิดแถวเราจบแล้วก็ดึงขึ้นมา เหลือไหมพรมไว้ด้วยนะคะ เพื่อสำหรับไว้เย็บนะคะ โอเค นี่เราก็จะได้ส่วนของลำตัวแล้วนะคะ นี่คือส่วนของลำตัวหมีนะคะ ส่วนนี้ได้มาแล้ว ส่วนต่อไปเราก็จะถักส่วนหัว ส่วนหัวจะขึ้นด้วย 7x นะคะ เรามาดูแพทเทิร์นส่วนหัวกัน ส่วนหัวขึ้นด้วย 7x 7v xv นะคะ ลองมาดูกันแถวที่ 1 คือ 7x เราก็ถัก x 7 ครั้งนะคะ ขึ้น อย่าลืมนะคะ ขึ้นด้วยกันก็ม้วนมาด้านนี้นะคะ เสร็จแล้วก็สอดเข้าไป แล้วก็พันมันขึ้นมาแบบนี้นะคะ เราก็เอามือไปจับตรงปลายข้างบน ถักโซ่ 1 ครั้งนะคะ เสร็จเราก็เอาสอดลงไปตรงนี้เลยนะคะ 7 ครั้งด้วยกัน 1x 2x 3x 4x ดึงขึ้นมานิดนึงนะคะ 4x x แล้วก็ 5x 6x 7x เมื่อครบ 7x แล้วนะคะ ช่องมันห่าง ตรงนี้เราจะดึงเข้ามาได้ นี่นะคะ ดึงเข้ามาเสร็จ เราก็ปิดแถวด้วยโซ่ที่เราขึ้นเมื่อกี้นะคะ คือตรงเนี้ย ตรงปลายมันเนี่ยนะคะ แล้วก็ดึงขึ้นมา นี่เราได้แถวที่1แล้วนะคะ แถวที่2คือ 7V ขึ้นโซ่1ครั้ง V หมายถึงช่องละ2ครั้งนะคะ ช่องที่1หลักที่1 V ก็คือ2 1 2 ช่องที่2 V เหมือนกันก็ลงไป2ครั้ง 1 2 ช่องที่3ก็2ครั้งนะคะ คือแถวที่2เนี่ยทุกช่องเลยนะคะ เราจะทำ2ครั้งด้วยกัน เราจะได้ทั้งหมด 14x นะคะ เราก็ทำไปเรื่อยๆนะคะ จนครบแถว ช่องละ 2x นะคะ นี่นะคะ เมื่อเราจบแถวแล้วนะคะ เราก็ปิดตรงโซ่ตรงนี้นะคะ แล้วก็ดึงมันขึ้นมา ปิดตรง แรกๆเลยนะคะ หัวมุมแรกๆเลยนะคะ เสร็จแถวที่3 แถวที่3แล้วก็ขึ้นโซ่ ขึ้นโซ่เสร็จแถวที่3คือ x v ก็คือช่องที่1คือ x ก็คือแทง1ครั้ง ช่องที่2คือ v ก็คือ แทง2ครั้ง แทงในช่องช่องนั้น ถักในช่องช่องนั้น2ครั้งนะคะ 1ครั้งและ2ครั้ง เราจะทำแบบนี้ x v x v อย่างนี้ไป7ครั้งด้วยกันนะคะ แล้วก็ช่องที่3 1ครั้ง ช่องที่4 2ครั้ง ช่องที่5 1ครั้ง ช่องที่6 2ครั้ง นะคะ ช่องที่7 1ครั้ง ช่องที่8 2ครั้งนะคะ ช่องที่9 1ครั้ง ช่องที่10 2ครั้ง ช่องที่11 1ครั้ง ช่องที่12 2ครั้งนะคะ 13 1ครั้ง 14 2ครั้งนะคะ แล้วก็ปิดแถวจบแถวนี่นะคะ ถือว่าเราจบ3แถวแล้วนะคะ 1 2 3 แถวที่4ที่5ที่6ก็คือ 18x 7 3 21 โทษค่ะ 21 ต้องเป็น 21x นะคะ 21x นะคะ ฉะนั้นเราก็ขึ้นโซ่1ครั้งแล้วเราก็ถักรอบไปเลยนะคะ ถักไปเลยนะคะ ถักรอบแถวไปเลยนะคะ จะได้ทั้งหมด 21 นะคะ เราก็ถักด้วยกันทั้งหมด 3 แถว คือแถวที่ 4 ที่ 5 ที่ 6 นะคะ ก็เป็น 21 อันนี้เราทำไว้แล้ว เดี๋ยวเราจะมาดูนะคะ เราทำไว้แล้วนะคะ ก็คืออันนี้นะคะ นี่ก็คือเราทำไว้แล้วนะคะ แถวที่ 1 ที่ 2 ที่ 3 ที่ 4 ที่ 5 ที่ 6 นะคะ นี่นะคะ ลองดู แถวที่ 1 ที่ 2 ที่ 3 แถวที่ 4 ที่ 5 ที่ 6 นี้เราจะรอบไปเลยนะคะ เป็น x รอบไป เรามาดูแถวที่ 7 แถวที่ 7 แถวที่ 7 ที่ 8 ที่ 9 แถวที่ 7 คือ 3xa นะคะ หมายความว่า 3 ถัก x ไป 3 ครั้ง 3 ช่องนะคะ 1 2 3 เราได้ 3x แล้วนะคะ แล้วเราช่องถัดไปคือ a a ก็คือเว้น 1 ช่องข้ามมาแทงช่องถัดไป คือ a นี่นะคะ แล้วก็ทำอีก 3xa แล้วก็ถักไปอีก a มาแทงช่องนี้ก็หมายถึง 1x แล้วนะคะ ช่องถัดไปก็ 2 3 นะคะ 3 3 แล้วเราก็มาลงช่องถัดไป a นะคะ 1 ครั้งแล้วนะคะ 2 2 ครั้ง 3 ครั้ง ข้าม 1 ช่องนะคะ ลงช่องถัดไป ข้าม 1 ช่อง ช่องถัดไปนะคะ 1 ครั้ง พอข้ามเสร็จ ถักช่องแรกก็เป็น 1x แล้วนะคะ ช่องถัดไปก็ 2x 3x นะคะ แล้วก็ลงช่องถัดไป ข้าม 1 ช่อง ช่องถัดไปคือ a 1 2 3 นี่นะคะ ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ แถวที่8คือ 2xa เมื่อจบแถวแล้วขึ้นโซ่1ครั้งแถวที่8คือ 2xa 1 2 2x แล้วไปข้าม1ช่องแทงช่องถัดไปก็คือ a 1 2นะคะ ข้าม1ช่อง 1 2ข้าม1ช่องข้ามเสร็จนับเป็น1เลยนะคะ1 2โอเค ข้าม1ช่องก็เป็น1 2นะคะ ข้าม1ช่องจบพอดีนะคะ แถวสุดท้ายจะเป็น 12x นะคะก็คือ x ทั้งแถวแล้วก็ถักเลย ขึ้นโซ่แล้วก็ถักไปเลยนะคะ x ทั้งแถว1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ได้11 11นะคะไม่เป็นไร11แล้วเราก็จบนะคะน่าจะนับผิดเมื่อกี้น่าจะนับตรงนี้ผิดแต่น่าจะได้11นะคะ โอเค พอเสร็จแล้วเราก็จะได้ หัว ส่วนหัวของหมีนะคะ ส่วนหัวของพี่หมีนะคะ เสร็จแล้วก็เก็บไว้นะคะต่อไปเรามาถัก หูนะคะ หูของตุ๊กตาเริ่มด้วย 5x นะคะแถวที่2จะเป็น vx vx v แถวที่3จะเป็น 8x นะคะ 5x นี่นะคะ 5x ขึ้นต้นเหมือนเดิมนะคะ ถักไป5ครั้ง 1 2 3 4 5 ไม่ได้5แล้วนะคะ ดึงเสร็จก็ปิด แถวที่2คือ V X V X V นะคะ ขึ้นโซ่ B คือลงในช่องนั้น2ครั้ง 1 2 ช่องถัดไปคือ X ลง1ครั้ง 1 ช่องถัดไปคือ V ลง2ครั้ง 1 2 ช่องถัดไปคือ X ลง1ครั้งนะคะ ช่องถัดไปคือ V ลง2ครั้งนะคะ จบ แถวที่2ได้แล้วนะคะ เราจะได้ทั้งหมด8ช่องด้วยกัน เราก็ดันมันขึ้นมาอย่างนี้นะคะ แถวที่3 8x ก็คือทำไปเลยนะคะ 8 x 1 2 3 4 5 6 7 8 โอเค 8 นะคะ ได้ครบแล้วก็ปิดนะคะ โอเค เราก็ดึงขึ้นมาเลย เหลือไว้เพื่อไว้สำหรับสอยนะคะ นี่นะคะ เราก็ได้ตุ๊กตาหมี เอ๊ะ เราก็ได้หุ่นตุ๊กตาหมีแล้วนะคะ เราก็ต้องทำ2ชิ้นด้วยกันนะคะ โอเค ทำไปก่อน2ชิ้น ส่วนถัดไปก็คือส่วนของจมูก จมูกเริ่มด้วย 6x นะคะ 1 2 3 4 5 6 นะคะ เสร็จแล้ว จมูกมีแค่4แถวนะคะ แถวที่1 6x แถวที่2 6v นะคะ แถวที่2ก็ขึ้นแล้วก็ช่องแรก2ครั้ง ช่องที่2 2ครั้ง ช่องที่3 2ครั้ง ช่องที่4 2ครั้ง ช่องที่5 2ครั้ง ช่องที่6 2ครั้ง โอเค ต่อไปแถวที่3ที่4นี่นะคะ แพทเทิร์น แถวที่3ที่4ก็คือ 12x ก็คือถักไปเลยนะคะ ช่องละ1ครั้งนะคะ แถวที่3ถักไปเรื่อยๆนะคะ แถวที่3จบแถวที่3แล้วนะคะ เราต้องอย่าลืมพลิกมันหน่อยนะคะ แถวที่4แถวที่4นะคะ พอจบแล้วเราก็อันนี้ได้แถวที่4แล้วนะคะ เราก็อย่าลืมดึงสายไว้เพื่อสำหรับ